กราบสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี กุมารทองเมืองพะเยาทุกท่านนะครับผมมาพบกันอีกเช่นเคยครับกับพระเครื่องเครื่องรางของขลังนะครับกับกับผมกุมารทองเมืองพะเยานะครับวันนี้นำพระสวยๆมาแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี อีกเหมือนเดิมนะครับสำหรับช่องทางการติดต่อครับผมเบอร์เก่าเบอร์เดิมครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์ นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะครับ แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับมาชมองค์แรกชิ้นแรกกันเลยแล้วกันนะครับเป็นพระสมเด็จนะครับองค์นี้เป็นบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายกุเก่านะครับสภาพสวยคลาสสิกครับสภาพสวยคลาสสิกนะครับเจ้าของเดิมก็ก็ห่วงเหมือนกันนะครับองค์นี้นะครับเหมือนด้านหลังจะมีรอยรอยลานนิดนึงนะครับแต่ว่าพระอาจจะไม่หักนะครับพระไม่หักนะครับสภาพสวยครับสภาพสวยนะครับเอา สองพัน บาทนะครับเปิดไว้ สองพัน บาทนะครับต่อไปนะครับรายการต่อไปเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ฐานแซมครับเนื้อเก่าเน่าเนื้ออ่าเขาเรียกเนื้อเน่าเก่านะครับมาอ่าเนื้อเน่าเก่ามวลสารเด่นชัดเลยนะครับมวลสารเยอะๆเนื้อหนึกนุ่มนะครับแก่พวกน้ำมันตังอิ๋วด้วยนะครับอ่าองค์นี้เปิดไว้ สองพัน บาทเช่นกันนะครับเปิดไว้ สองพัน บาทนะครับต่อไปนะครับเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่พิมพ์พระประธานนะครับเส้นซุ้มเส้นผาวายลึกๆนะครับอ่าฐานได้เหลี่ยมได้ฉากได้มิติแบบนี้นะครับสวยงามคลาสสิกครับสวยงามคลาสสิกเนื้อเก่านะครับเนื้อเก่านะครับส่องดูเห็นมวลสารเด่นชัดชัดเจนเลยนะครับเม็ดดำเม็ดแดงนะครับตามสูตรตามตำรานะครับเปิดไว้ สองพัน บาทนะครับ สองพัน บาทนะครับต่อไปจะเป็นพระปิดตานะครับพระปิดตานะครับสายเขาอ้อนะครับพระปิดตาสายใต้นะครับสายเขาอ้อนะครับองค์นี้สวยนะครับเป็นปิดตาน่าจะเป็นปิดตาคล้ายๆปิดตามหาอุดนะครับด้านหลังเป็นยันนะครับอ่าด้านหลังเป็นยันนะครับสวยคลาสสิกนะครับสำหรับพระปิดตาเอาอ่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทแล้วกันนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท นะครับต่อไปองค์ที่สองเนื้อโลหะองค์ที่สองนะครับ อันนี้จะเป็นพระปิดตาถ้าจำไม่ผิดจะพระปิดตาอาจารย์สีแก้วอะไรสักอย่างนะครับนะเป็นพระทาง ทางใต้ทางสงขลานะครับมา อ่าสวยนะครับเป็นพิมพ์เล็กนะครับเนื้อเก่า เปิดไว้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเช่นกันนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับจะมีสององค์นะครับมีสององค์นะครับพระปิดตาอาจารย์สีแก้วนะครับเนื้อเก่าๆมันๆนะครับเนื้อเก่าๆมันๆนะครับถูกใจก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์ นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับเอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับต่อไปเป็นรูปหล่อโบราณนะครับรูปหล่อโบราณสมเด็จโตพรหมรังสีนะครับสมเด็จโตพรหมรังสีน่าจะปี เอ่อ หนึ่งหนึ่ง ปีอะไรไม่แน่ใจนะครับ แต่ สวยนะครับ แต่สวยนะครับ อ่า เนื้อโลหะเก่านะครับ เอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทเช่นกันนะครับ ต่อไปเป็นพระปิดตานะครับ องค์นี้ อ่า สภาพสวยเดิมนะครับ สภาพสวยเดิมนะครับ ไม่ผ่านการใช้เลยนะครับ อ่า คราบเบ้าดินไทยต่างๆยังอยู่นะครับ อ่า เอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ราคาเปิดนะครับ ต่อไปจะเป็นพระ อ่า เนื้อทองผสมนะครับ เนื้อทองผสมขนาดประมาณสักสองข้อนิ้วนะครับ องค์นี้เป็นเชียงรุ้งนะครับ อ่า เป็นเชียงรุ้งนะครับ ผิวขึ้นพายเงินทั่วองค์เลยนะครับ ผิวขึ้นพายเงินทั่วองค์นะครับ สวยๆเลยนะครับ เอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นชินาร่าอินโดจีนนะครับ องค์นี้เก่าครับนะ องค์นี้เก่าไม่มีโค้ดนะครับ เป็นหน้าเสาห้านะครับ จะเจาะหูใช้แบบโบราณคลาสสิกเลยนะครับ มาสภาพใช้สึกไปหน่อยนะครับ มาเอา เอา พันห้าร้อย เช่นกันนะครับ ราคาเปิดนะครับ เปิดไว้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ต่อไปอีกองค์หนึ่งครับ เป็นพระปิดตานะครับ องค์นี้ก็เป็นพระปิดตาสายใต้นะครับ อ่า เป็นพระปิดตาสายใต้นะครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆแบบนี้เลยนะครับ อ่ะ สวยงดงามนะครับ สายใต้ วันนี้ได้สายใต้มาหลายองค์นะครับ สวยๆเลยนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นคล้ายๆพระกิ่งราชการนะครับ องค์นี้เป็นพระกิ่งเก่า อ่า เป็นเหมือนพระชัยพระกิ่งอะไรประมาณนี้นะครับ มาเอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆนะครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยนะครับ อ่า ต่อไปนะครับ รายการต่อไปจะเป็นพระปิดตาสายใต้อีกองค์หนึ่งครับ องค์นี้ก็จะเห็นแบบน้ำทองกระจายนะครับ ผิวพายเงิน ผิวพายเงินขึ้นคุมทั่วองค์เลยนะครับ ผิวพายเงินขึ้นคุมทั่วองค์เลยนะครับ พระสวยนะครับ พระสวยนะครับ อ่า ลองพิจารณาดูตามรูปภาพได้เลยนะครับ ถูกใจก็สามารถแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ต่อไปเป็นพระพิฆเนศนะครับ อ่า ศิลปะทางใต้นครนะครับ เขาอ้ออะไรประมาณนี้นะครับ อ่า ใต้ อ่า ด้านหลังก็จะมีแบบดอกจันนะครับ สวยคลาสสิกนะครับ อ่า เปิดไว้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ต่อไปอีกองค์หนึ่งก็จะเป็น อ่า พิฆเนศนะครับ องค์นี้เป็น เป็น เป็น เขาเรียกเนื้อทอง อ่า เนื้อทองแดงเถื่อนนะครับ เนื้อทองแดงเถื่อนนะครับ ด้านหลังเป็น อ่า ดอกจันนะครับ สวยงามนะครับ คลาสสิกนะครับ อ่า ต่อไปนะครับผม พระปิดตาอีกองค์หนึ่งครับ องค์นี้ก็สวยนะครับ อ่า เนื้อทองผสมเก่าๆนะครับ ขึ้นกระแสโลหะ ขึ้นพายเงินนะครับ อ่า กระแสทองนะครับ อ่า ทั่วองค์ด้านหลังก็จะเป็นยันนะครับ พิมพ์พวกนี้ก็จะใช้แบบหุ่นเทียนปั้นนะครับ หุ่นเทียนปั้นนะครับ อ่า รายการต่อไปนะครับ ก็จะเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นพระพิฆเนศหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ องค์นี้สวยงามคลาสสิกครับผม สวยงามคลาสสิกนะครับ องค์นี้เปิดไว้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ถูกใจก็ add ไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ รายการต่อไปนะครับผมจะเป็นชินราชอินโดจีนครับอ่าองค์นี้ไม่มีโค้ดเช่นกันนะครับ หน้าเสาห้านะครับ เนื้อสวยครับ เนื้อเก่านะครับอ่าเนื้อเก่าเนื้อสวยคลาสสิกนะครับ เอาราคาแบ่งปันนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็ add ไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์ นะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ ผมขอบคุณครับ